ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ผมได้นำเอา จับคู่นะ2ตัวบนล่างนะครับ มานำมาให้ท่าน สมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ ครับสูตรนี้ก็เดินดีมาก็พอใช้ได้นะครับขอลองเอาไป พิจารณาดูนะครับเผื่อชอบเนาะ ครับสถิติของเราก็เดินมาก็หลายงวดก็ ยังไม่ทันพลาดนะครับ ก็ น่าติดตามนะครับ ก็ลอง เอาไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบเนาะ ครับก็ก่อนอื่นก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับก่อนอื่นก็คำเตือนนะครับ ก็สูตรนี้ก็เป็นการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับก็มาดูสถิติที่เข้ามานะครับ ก็ลองดูเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมาแนะนำให้ท่านได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ แล้วสูตรนี้ก็เดินได้ทั้งบนและล่างนะครับ ก็จับคู่เป็นชุด2ตัวนะครับ ก็ให้ท่าน ได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ นี่ก็เลขที่ทำมานะครับ ก็068ล่าง36นะครับ เราก็ได้6บวก4นะครับ6บวก4เราก็ได้มาที่0นะครับ0แล้วก็9ลดแต้มลงนะครับ ครับ0แล้วก็9นะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ ด้านนี้เราได้มาที่9นะครับ9มาบวก6คงที่นะครับ6คงที่ก็ได้5แล้วก็6 7นะครับ นับต่อนะ เลขที่ออกมานะครับ เลขที่ออกมาคือ159ล่าง92นะครับทับเข้าที่95นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ นี่เราก็ได้มาที่09แล้วก็789นะครับ ด้านนี้นะ เลขที่ออกมา308ล่าง30นะครับเราเข้าที่08นะครับ เข้าบนนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่97นะครับ เข้าบนนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่07นะครับ เข้าที่ล่างนะครับ ก็ เอาไปดูเป็นแนวทางนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่30ล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่01ครับ เข้า01ล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่58ล่างแล้วก็19บนนะครับ ก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ ก็มาดูต่อนะครับเผื่อ ตัวเลขของเราก็จะไหลนะ ส่วนมากก็จะเดินล่างมากกว่านะครับ นี่ก็เข้ามาที่เลขล่างนะครับเข้ามาที่09นะครับเลขที่ออกมา642ล่าง09นะครับ ผมก็เสียงไม่ค่อยออกเลยนะครับก็เป็นหวัดนะครับต้องขออภัยนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่06นะครับเข้าที่เลขล่างนะครับนี่ก็เข้ามาที่02นะครับเข้าที่ล่างนะครับ เข้ามาที่02นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่92นะครับก็ยังเดินล่างเหมือนเดิมนะครับ เลขที่ออกมาคือ807ล่าง92นะครับเราเข้าที่92นะครับ ยังเดินล่างดูนะครับ แล้วต่อมานะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่417ล่าง61นะเข้าบนนะครับ เข้าที่17เนาะ อันนี้ก็เข้ามาที่05แล้วก็53เข้าบนเข้าล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่94นะครับเข้าบนนะครับ94นะ ถือว่าเดินดีนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่94นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็594ล่าง14นะครับเราได้มาคือ7634นะครับด้านนี้เราได้1 2 3นะครับเราเลขที่ออกมานะครับออกมาที่42นะครับเข้าล่างนะครับ และต่อมานะครับนี่ก็583นะครับล่าง42เลขที่ออกมานะครับ332ล่าง83นะครับเราเข้าที่32นะครับเข้าที่เลขบนนะครับ แต่ตามสถิติรู้สึกว่าจะเดินล่างมากกว่านะครับ เข้าบนมาบ้างล่าง รู้สึกจะเยอะเนาะวันนี้ก็ตัวเน้นๆมานะครับเน้นมาก็7กับ8นะครับ7กับ8นะครับด้านนี้ก็ได้7กับ8ก็คงจะตัวเลขน้อยชุดนะครับเราก็จับเพียง2ชุดนะครับ71 70นะครับแล้วก็81 80นะครับก็ตัวเลขก็ไม่เยอะนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ครับผมก็เสียงไม่ออกเลยวันนี้ ต้องกราบขออภัยเลยนะครับ ครับมันจับคู่เอาไว้นะครับเลขมีดังนี้นะครับก็คงจะไม่มีกี่ตัวนะครับ ก็มี4ชุดไม่ใช่ครับ6ชุดนะ6ชุดด้านนี้ก็เป็นตัวรองนะครับก็6ชุดน่าจะมา1ชุดเนาะ ตัวเลขรู้สึกก็จะ1 7 1 8 1 9แล้วก็07 08 09นะครับ ตัวสำคัญนะครับสำคัญ ในงวดนี้รู้สึกว่าจะติดเลข7เยอะนะครับ7ดังนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับเราก็ว่าไปตามสูตรจะเข้าหรือหลุดเราก็ไม่มีใครรู้ได้นะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดธรรมดาเนาะต้องขออภัยด้วยเผื่อไม่เข้าเนาะ ก็เอาไปเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับ ครับก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็มาแนะนำตามสูตรที่เดินดีเข้ามาก็ หลายงวดก็น่าติดตามนะครับ ก็ เลขมาก็รู้สึกว่าเดินมาก็ หลายงวดนะครับก็ 1 2นะครับ3 4 5 6 7นะครับ 7แล้วก็8นะครับ9 10นะครับ11 12นะครับ13แล้วก็14นะครับ แล้วก็4นะครับเข้ามา15 16นะครับ16งวดผ่านนะครับก็ยังเดินดีนะครับน่าติดตามนะครับก็ลองเอาไป พิจารณาดูนะครับเผื่อชอบเนาะ ตอนนั้นเน้นก็รู้สึกว่าจะเป็น1กับ0เนาะ เน้นด้านล่างลงมานี้ก็น่าจะเป็น7มากกว่านะครับ แต่มี7ก็มี71 70นะครับตามที่ผมจัดไว้ก็น่า จะมีโอกาสเข้านะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดธรรมดาเนาะ ก็ว่าไปตามสูตรนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็เสียงแหบแห้งนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ